สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Xbox at Thailand Club นะครับ และนี่คือคลิปวิดีโอ Xbox Series X Xbox Series S จะเป็นเครื่องเกมที่ดีที่สุด ให้คุณสำหรับการเล่นเกมมากกว่า หนึ่งพัน เกมจาก Xbox ทั้ง สี่ รุ่น ที่ผ่านมานะครับผม Xbox Studio นะครับ ได้ส่งเครื่อง Xbox Series X และ Xbox Series S เนี่ยให้กับ เหล่ายูทูบเบอร์หรือ สำนักข่าวต่างๆใน โลกออนไลน์นะครับผม เพื่อทำทำการทดสอบระบบต่างๆของเครื่อง Xbox Series X และ Xbox Series S หนึ่งในสิ่งที่ถูกทดสอบนั่นก็คือระบบ backward compatibility หรือที่เราเรียกกันว่าระบบ บี ซี นะครับผม ซึ่งในระบบ บี ซี ที่ Xbox Series X และ Xbox Series S ทำได้นั้นก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียว และเมื่อการทดสอบผ่านไประยะหนึ่ง นี่คือบทความที่ทาง Xbox โดย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์บ็อกซ์ไว ดอท คอม ได้ ตีพิมพ์และนำเสนอเป็นบทความขอบคุณและให้คำมั่นสัญญาสำหรับคนที่มีเครื่อง Xbox นะครับผม โดยบทความนั้นมีดังนี้ว่า Xbox Series X และ Xbox Series S จะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเล่นเกมมากกว่า หนึ่งพัน เกมจาก Xbox ทั้ง สี่ รุ่นที่ผ่านมา ในฐานะนักเล่นเกม เราทราบดีว่าการรักษาและเคารพในมรดกของการเล่นเกมของคุณมีความสำคัญเพียงใด เราเชื่อว่าเกมและแฟรนไชส์ที่คุณชื่นชอบ และความก้าวหน้าและความสำเร็จของคุณ อุปกรณ์เสริมสำหรับการเล่นเกม Xbox One ของคุณ และมิตรภาพในชุมชนที่คุณสร้างขึ้นผ่านการเล่นเกมทั้งหมด ควรจะย้ายไปอยู่กับคุณตราบนานเท่านาน นอกจากนี้เรายังเชื่อว่าโดยปกติแล้ว ไม่เพียงแต่คุณควรจะสามารถเล่นเกมทั้งหมดของคุณในอดีตได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้ออีกครั้ง แต่พวกเขาควรดูและรู้สึกหรือเล่นได้ดีขึ้นใน Xbox รุ่นต่อๆไป คอนโซลที่ดีควรมีการเก็บรักษาและปรับปรุงเกมหลายพันเกมที่คุณรู้จักหรือชื่นชอบ และยังไม่ได้ถูกค้นพบ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักนับตั้งแต่เริ่มโครงการ Backward Compatibility ในปี สองพันสิบห้า และด้วยการเรียนรู้จากความสำเร็จที่ยาวนานหลายปี จากการทดสอบการเล่นเกมมากกว่า ห้าแสน ชั่วโมง จาก Xbox ทั้ง สี่ รุ่นในปีที่แล้ว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับ Xbox Series X และ Xbox Series S เราอดที่จะรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
Pointy swords.
ซึ่งคุณจะสัมผัสได้ตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนนี้
With the cheers of simple village folk ringing in their ears,
เกมจะเล่นได้ดี ที่สุดบน Xbox Series X และ Xbox Series S
out walked these brave heroes, seeking
เกมที่มีในระบบของ Backward Compatibility จะรันบน Xbox Series X และ Xbox Series S โดยใช้ความสามารถของ ซี พี ยู จี พี ยู และ เอส เอส ดี อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่มีโหมด Boost ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการจำกัดความแรง ซี พี ยู หรือ จี พี ยู พลังเต็มรูปแบบของคอนโซลสำหรับแต่ละเกม ซึ่งหมายความว่าเกมทั้งหมดทำงานด้วยประสิทธิภาพสูงที่สุดตามที่ได้รับการออกแบบมา เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าแพลตฟอร์มเดิม การเล่นเกมเวอร์ชั่นดั้งเดิม แต่ให้ความสำคัญกับ frame rate และการเรนเดอร์คุณภาพของ gameplay ให้สูงขึ้น และคงที่มากขึ้นด้วยความละเอียดสูงสุด และคุณภาพของภาพ เกมในระบบ Backward Compatibility ยังได้รับประโยชน์จากการลดเวลาในการดาวน์โหลดลงอย่างมาก เนื่องจากประสิทธิภาพการทำงานที่จะก้าวกระโดดจาก เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี ที่ออกแบบเองของเรา ซึ่งเป็นหัวใจของสถาปัตยกรรมความเร็วแบบ Xbox ตัวใหม่ ระบบใหม่ Auto เอช ดี อาร์ ในเกมสมัยใหม่มักจะออกแบบมาให้สอดคล้องกับระบบของ เอช ดี อาร์ เพื่อปรับปรุงคุณภาพของภาพโดยรวม เอช ดี อาร์ ช่วยให้เกมสามารถแสดงค่าความสว่างของสีได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ให้ความรู้สึกที่สมบูรณ์ มีความลึกเป็นพิเศษให้แก่ภาพเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงไดนามิกมาตรฐาน เอช ดี อาร์ ตัวอย่างเช่น แสงไฟฉายจะดูสว่างมากกว่า และดอกไม้สีแดงก็จะดูสดมากกว่า อย่างไรก็ตาม เกม Xbox หลายพันเกมที่จัดส่งหรือผลิตขึ้นก่อนที่จะมีเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ และเปิดตัวครั้งแรกกับ Xbox One S หรือแม้กระทั่งเกม Xbox One บางเกม นักพัฒนาก็ไม่มีทรัพยากรในการพัฒนาหรือให้เวลาในการจัดทำรูปแบบ เอช ดี อาร์ แก่ตัวเกม แต่ด้วยฮาร์ดแวร์ของ Xbox Series X และ Xbox Series S เราจึงขอนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ให้กับคุณ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Auto เอช ดี อาร์ Auto เอช ดี อาร์ จะเพิ่มการปรับปรุง เอช ดี อาร์ ให้เกมที่มาพร้อมกับ เอช ดี อาร์ ดั้งเดิม โดยอัตโนมัติ ระบบนี้จะช่วยเพิ่มคุณภาพของภาพของเกม เอช ดี อาร์ เดิม โดยไม่เปลี่ยนจุดประสงค์ทางศิลปะดั้งเดิมของเกม ระบบจะใช้ เอช ดี อาร์ อัตโนมัติเพื่อให้นักพัฒนาไม่ต้องทำงานใดๆ เพื่อใช้ประโยชน์จากคุณลักษณะนี้ นอกจากนี้เมื่อฮาร์ดแวร์ของคอนโซลเปิดใช้งาน Auto เอช ดี อาร์ จึงไม่มีการเร่งประสิทธิภาพใดๆ เพื่อเพิ่มคุณภาพการทำงานของ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู หรือหน่วยความจำ และจะไม่มีการเพิ่มเวลาแฝงเพิ่มเติมเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุด นวัตกรรมนวัตกรรมที่น่าทึ่งสำหรับเกมบางประเภท และก่อนที่จะถึงเวลาคอนโซล Xbox ตัวใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ทีมงานใช้เวลาเล่นเกมมากกว่า ห้าแสน ชั่วโมงในแคตตาล็อกเกมที่อยู่ในระบบ Backward Compatibility ทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าประสบการณ์ของคุณจะดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบเกมประเภทไหนก็ตาม นอกเหนือจากการปรับปรุงเกมในระบบ Backward Compatibility จะเห็นได้จากประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ที่เพิ่มขึ้น ทีมวิศวกรที่ดูแลระบบนี้ของเรายังคงคิดค้นและผลักดันขีดจำกัดของการเก็บรักษาและการปรับปรุงเกมเพื่อให้ไลบรารีเกมปัจจุบันของคุณสามารถสืบค้นได้ง่ายและเข้าเล่นได้ดียิ่งขึ้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่มีผลงานใดจากนักพัฒนาจะถูกดัดแปลงแก้ไขด้วยที่เรายังคงเคารพความตั้งใจทางศิลปะและวิสัยทัศน์ของผู้สร้างดั้งเดิม เทคโนโลยีใหม่ในการเพิ่ม frame rate เป็น สอง เท่า Xbox Series X และ Xbox Series S นำประสิทธิภาพแห่งอนาคตมาสู่เกมโปรดของคุณ เฟรมเรทที่สูงขึ้นและ smooth ขึ้น จะทำให้เกมมีความรู้สึกราบรื่น ส่งผลให้การเล่นเกมสมจริงยิ่งขึ้น การปรับปรุงหลายอย่างเป็นผลมาจากโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบมาของเราให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งช่วยให้เกมในระบบ backward compatibility เล่นและใช้ประโยชน์จาก ซี พี ยู จี พี ยู รวมถึงหน่วยความจำที่เพิ่มขึ้นจากคอนโซลรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตาม ทีมงานของเราได้พัฒนาการวิธีการใหม่ๆ ในการเพิ่มอัตราเฟรมให้เป็น สอง เท่าของเกม อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะไม่สามารถใช้ได้กับหลายๆเกม เนื่องจากสภาพฟิสิกส์หรือแอนิเมชันดั้งเดิมของเกม แต่เทคนิคใหม่เหล่านี้ที่ทีมพัฒนาสามารถผลักดันเอนจินเกมให้แสดงผลได้เร็วขึ้น เพื่อประสบการณ์ที่ลื่นไหลกว่าเดิม มากกว่าเกมดั้งเดิมจะมอบให้ได้ เนื่องจากความสามารถของฮาร์ดแวร์เดิม อัตราเฟรมของ Fallout สี่ ที่แสดงด้านในคลิปวิดีโอนี้ จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส บน Xbox Series S ซึ่งเป็นวิธีใหม่ในการรักษาความเพลิดเพลินให้กับเกมในตำนานเกมนี้ ภาพที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งคุณจะต้องเห็นเองถึงจะเชื่อ ใน Xbox One เราสามารถจัดเตรียมรายการเกมที่ได้รับการปรับปรุงมาสำหรับ Xbox One X ผ่านวิธีที่เรียกว่า The Hershey Method Continue จาก Xbox สามหกศูนย์ ที่แสดงผลที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และเกม Xbox Original ทำงานที่ สามร้อยหกสิบ พี เพื่อให้เล่นเกมที่ สี่ เค บน Xbox One X ซึ่งเกินความสามารถของแพลตฟอร์มเดิม วิธีการ The Hershey Method Continues ยังคงถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับ Xbox Series S ที่มีความละเอียดแบบ สอง เค และ สี่ เค บน Xbox Series X การกรองพื้นผิวที่ได้รับการปรับปรุงยังมาพร้อมกับเกมในระบบ Backward Compatibility บน Xbox Series X และ Xbox Series S หรือบน Xbox One X ส่วนหนึ่งของแคตตาล็อกที่ได้รับประโยชน์จากการออกแบบ Anisotropic ที่คูณ สิบหก ที่เพิ่มขึ้น สิบหก เท่าจากการปรับปรุงคุณภาพของเกมบน Xbox Series X และ Xbox Series S มีการเปิดใช้งานของ Anisotropic สิบหก เท่าสำหรับเกมในระบบ พี ซี คำสัญญาจากเรา Xbox ทีมงานในระบบ Backward Compatibility ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อให้เกมทั้งหมดที่คุณชื่นชอบและคิดถึง พร้อมให้คุณใช้งานบน Xbox Series X และ Xbox Series S การเล่นเกมจะเป็นเรื่องง่ายและมหัศจรรย์เหมือนที่เคยเป็นมา เพียงแค่ใส่แผ่น Xbox One Xbox สามหกศูนย์ หรือ Xbox Original ที่รองรับระบบ บี ซี กับเครื่องโปรดของคุณ ใส่ลงไปในช่องของ Xbox Series X และติดตั้งเกม คุณก็พร้อมที่จะเล่นจาก Library Digital ของคุณ รายชื่อเกมจะปรากฏขึ้นทันที พร้อมสำหรับการดาวน์โหลดบนคอนโซล หรือคุณลงชื่อเข้าใช้ หากคุณได้ติดตั้งเกมของคุณลงในไดรฟ์ภายนอกแล้ว คุณสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไฟล์นั้นไปยัง Xbox Series X และ Xbox Series S โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และด้วยการบันทึกบนระบบคลาวด์คุณจะย้อนกลับไปเล่นยังจุดที่ค้างไว้ได้เลยสำหรับผู้ที่คุณยังคงเพลิดเพลินกับ Xbox สามหกศูนย์ หรือการบันทึกบนระบบคลาวด์จะให้บริการฟรีสำหรับผู้ใช้ Xbox สามหกศูนย์ ทุกคน ทำให้การถ่ายโอนเกมโปรดของคุณไปยัง Xbox Series X และ Xbox Series S ง่ายยิ่งขึ้น การรักษาเกมในอดีตสำหรับเราแล้วเป็นพื้นฐานที่อยู่ในสายเลือดของเราชาว Xbox และเราสัญญาว่าสิ่งที่เราจะมีต่อคุณ และจะทำให้คุณอย่างต่อเนื่องบนระบบ Xbox Backward Compatibility ซึ่งจะช่วยเก็บความทรงจำของคุณ และช่วยให้คุณได้สัมผัสกับความทรงจำในการเล่นเกมที่คุณชื่นชอบอีกครั้งในรูปแบบใหม่ๆ เกมโปรดของคุณเราจะยังคงรักษาทุกสิ่งที่พัฒนาดั้งเดิม ตั้งใจทิ้งไว้ให้กับคุณ ในขณะที่เราจะทำการปรับปรุงคุณภาพเพิ่มเติมคุณสมบัติใหม่ๆ ให้น่าตื่นเต้น ไม่จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปที่เครื่องเก่า เพราะเกมของคุณพร้อมจะก้าวไปสู่ Xbox รุ่นต่อไป ใน Xbox Series X และ Xbox Series S ครับ และนี่ก็คือบทความที่เผยแผ่อยู่บน xbox wide dot com นั่นเป็นคำมั่นสัญญาที่ Xbox Studio ให้กับผู้ครอบครองเครื่อง Xbox ว่าคุณจะไม่ถูกทอดทิ้งและเกมโปรดของคุณจะยังคงถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในคอนโซลรุ่นต่อไปของ Xbox สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรก็หวังว่าผู้ชมทุกคนจะติดตามนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมสวัสดีครับ
過去など無用だ。
Me, mate. Not me. I got a family, mate. Come on. You gotta understand. You... You're not human.
The curse of the Dragon Sword has infested your entire body. It's an old Slavic curse, you know. The grip of murder, they call it. It's not an easy thing to live in the darkness.
So, this is the beginning of the end of the world. <laughs>
The Deerfest guests have already started to arrive. This is K B F F M, and now some music.
Wow, it's gorgeous, Alan. Our own private island.
Alice?
Cauldron Lake is a special place.
Darkness will consume everything.
This is just a fantasy.
We're not alone in here. They're all over the place!
It's all in your head.
Who are you?